สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาลองเฮ็ดไอ้หมูน้ำตกเทื่อแรกมีสาวเผิงคอยกำกับบ่ฮู้ว่าสิออกมาเป็นจั่งใดนะครับ ลองเบิ่งอืมไม่ใช่ หมูน้ำตกครับมื้อนี้เชฟสมลงมือเองนะครับเฮ็ดหมูน้ำตก แล้วก็ตำบักหุ่งสาวเผิงฟักไว้เรียบร้อยแล้วสิตำเองมื้อนี้สิสิเฮ็ดเองว่าซั่นซะเฮ็ดเองทั้งหมดเลยก้อยเอ๊ะอิหยังก็ลาบน้ำตกน้ำแต๊กว่าไปจักสุกบ่สุกพริกอย่างเดียวพริกบ่อยขนาดอ่าเขาเขามีแต่เชฟยังก็ผมเชฟกระทะไหม้ครับ หมูน้ำตกจะกลายเป็นหมูกระทะแล้วครับตอนนี้
ใช่
สิแห้งโอ้โอ้ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับ หมูน้ำตกของเรานะครับ คุณผู้ชม มาถึงขั้นตอนการซอยใต้นี้เนาะเป็นวะอืมมันสเต็กเว้ยหนาปวดบ่วะมันบ่แม่นเนื้อย่างโลดเว้ยเนาะ
ก็จะว่าให้เอาเนื้อสันคอแบบติดมันเยอะๆ
มันสิแม่นน้ำตกให้เฮาอยู่บ่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเฮ็ดแนวกิน
ไปประกวดมาเด้อ้าวเงียบซะงั้นโอ้ยมันคือเป็นแนวนี้เหรอมันสิเป็นน้ำตกสวยๆได้จั่งใดเนี่ยโอ้ยกินจิ้มแจ่วซะบ่ล่ะฮะสิบ่คือกว่าบ่หิวข้าวเออตอนใหญ่แน่ตอนน้อยแน่เด้อเอาการใส่มีดนี่ก็ไปเรียนมาเด้นี่การซอยนี่อ้าวเงียบอีกแล้ว
มันต้องเกลี่ย
เบิ่ง
มันต้องหู
เบิ่ง เบิ่งความตั้งใจ โอ้ย มื้อนี้ก็ เปิดร้านครั้งแรกนะครับพอเฮ็ดแล้วปุ๊บก็ปิดร้านเลย <laughs> โอ้ ซอยจากใดไปไสวะ จากนี้บ่ จากนี้บ่คือไหนบ่
ขนาดซอยผักให้กรอบ แล้วแต่ท่าน
นี่ ที่ไปเรียนมามันบ่แม่นแนวนี้ไงก็อยากรู้ว่า แถวนี้มันเขาซอยกันจั่งใด พูดอ่ะ อันนี้ไปเรียนมาเด้นี่ พูดอ่ะ โอ้ย เซียนขนาด อื้อหือ ขั้นเทพเลยนี่หว่า เออเออเออ ถ่ายหนาเลยตีก็ถ่ายแต่ดีหลายโอ้ยเจ้าของมันก็ได้ เออก็ถ่ายสลับสลับกันไปมาเนี่ยเว้ยเนาะก็ได้ คนสิดังก็บ่ได้ดัง แล้วสิว่าบ่เชื่ออีกแล้วว่าซอย อืม พู้นน่ะ งามปานหยัง แค่นี้พอบ่วะอันนี้โรยซื่อเนาะ บ่ต้องเนาะ
นี่ผักนี่
อะไร อ๋อ ใส่รวมกันเลยบ่
ตัดออกรากมัน
ตากตัดออก หอมนี่ อื้อหือเสียง จริงๆเร็วกว่านี้ก็ได้เด้นี่ เดี๋ยวกล้องจับบ่ทันนะ เร็วโพด โพด อันนี้แค่ใส่เบอร์หนึ่งนี่นี่
ใส่เบอร์สอง
เบอร์สองนี่โอ้ กล้องจับบ่ทันเลย อันนี้บ่ต้องซอยแม่นบ่หรือซอย เอ่อ ลูกค้าสั่งเมนู เอ่อหมูน้ำตก ชั่วโมงหนึ่งแล้วยังบ่ได้กินอยู่กลับบ้านแล้วลูกค้าก็ได้ หิวข้าวว่ะ อ่ะโอเค มาร่วนบาดนี้ ใส่ละแนวคน ช้อนคนไหนเนาะ อืม อืม สูตรหมูกระทะเอ้ย เออหมูน้ำตก จักสิออกมารูปแบบใดเด้อ มื้อนี้เชฟก็เฮ็ดสุดความสามารถแล้วครับ ตั้งใจแฮง อือฮึ อืม เฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่หกโมงครับ ตอนนี้สองทุ่มยังบ่ได้กินอยู่ ลาบมัน คนค่า น้ำยังบ่ทันร้อนเลย
เท่
ซ้ำว่ามาคนน้ำเปล่าเว้ย คนเอาน้ำออกอยู่บ่วะ โอเค อืม อุ๊ เข้าตา อืม นี่มันต้องชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ อืม ทุกชิ้น เท่ากันหมดเลยครับ ก็ โอ้ยบักนาวมีน้ำบ่นี่ อืม โอเค อืม ข้าวคั่ว พอประมาณ บุ้ย ผงชูรสพอประมาณ จัดไปเลยนะช้อนหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายแฮ่งนัว อื้อ อื้อ <coughs> พริก อู้หื่นขนาดว่าพริกอันนี้วะ ใส่เปลือกน้ำมันบักนาว ใส่เบิดเลยหน่วยหนึ่งเลยเนาะ อืม เปรี้ยว ซอยพริกสดใส่จักหน่อยก็ได้นะ โอ้ย พริกสดก็เหี่ยวเลย
โอเค โอเค สวย เอาไปเก็บ
โอ้ ใส่หลายแซ่บหลาย อืม อืม
อร่อยมันบ่
ใส่อีกบ่นี่ บ่เข้มให้มันหูไป อืม <coughs> เห็นบ่ อุ้ยเขาทายอยู่ด้วยล่ะ อืม
ใส่เบิดสักผัก
กินขึ้นเลย
หอม
กินเข้ม <laughs> เด็ดอันนี้ใส่จังหน่อยก็ได้ เด็ดใบใส่เลย นี่แหละ กับข้าวขี้เมา อืม ขออนุญาตชิมนะครับ อืม ตอนหนึ่งตอนหนึ่งสองตอนสองตอน อืม ขาดยังวะ ขออีกคำหนึ่ง ขอข้าวคั่วจักแหน่จักหน่อย พริกก็ยังบ่ค่อยเผ็ดปานใดวะเอาพริกอีกบ่วะ ใส่พริกจักหน่อยนะโอ้ย อืม ว่ามันกินอยู่ร้าน
น้ำตก
อืม
น้ำตกมันบ่มันบ่ถึงฤดูบ่น้ำผู้หาย ทำใส่มะขามก็ได้ได้แหละบ่ใส่
ได้แล้วน้ำตกของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม จัดลงจานเรียบร้อยครับ อื้อหือ นึกว่าอยู่ร้านอาหาร
ภูมิใจ ที่มือเจ้าของ
สวยงามน่ารับประทานครับผม โอเคครับบัดนี้ไอ้ หมูนาวเสร็จแล้วก็ตำคุง กินข้าวแลง จวด เบิดเลยได้นี่ผมปีก <coughs> ปวด มีความชำนาญ เอ้ยยังบ่แหลก เอ้ยอะไรอีกเม็ดนึง เอาคือบ่แหลก อืม อืม เป็นไดแหลกบ่ จวดเนาะ <coughs> เว้ย
บ่กินน้ำเด้อสอง
<laughs>
หัวมันเค็ม
ปลาแดก ใช้น้ำตาล
แต่ของฝาดมะเขือเทศ
ปาดแนวใดเฮ้ยแนวนี้บ่
ใส่อีหยังกัน
เสียไปจังเนาะ แซ่บ แซ่บคือเก่า สามเลยเนาะ ปวด หมดหน้าตัก ใส่จักหน่อยเบิ่ง อย่างบักนาวบ่เปรี้ยว
อิหยังคือปั่นมะนาว
สูตรเนาะ สูตรใหม่ที่นี่ใส่
หวานเด้อหวานเด้อ
โอ้ย หวานบ่ โอ้ย
สอมมีกับใส่ อีค่ะ
พอขา เนี่ยโอ้ย
บ่เข้มให้เจ๊เลย
เฮ้ย กบกบความเข้มแล้ว เอาน้ำตาลลงไปตัดแล้ว อืม แซ่บสิตาย
ตำหุ่งแบบบ้านๆนี่นี่
อืม
ใส่พริกบ้าน
แซ่บคือเก่าหั่นแหละ บักหุ่งก็หลายเนาะพอดีแหละ ถึงเวลาเนาะ <coughs> ปวดทักษะ อืม ปวด ฟังเสียงก็เป็นตาแซ่บแล้ว
คือขัดแท้ค่ะตำบักหุ่ง
ขายคนในตี มือกล้องนี่อิหยังดอกเว้ย อืมอะไรของกูวะเนี่ย แซ่บ
ตาม
<coughs> บ่เข้ม อีหลี เสิร์ฟได้เลย
ตำบักหุ่งเล็กน้อยบ่เผ็ดนี่
อืม แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่น นี่ มีความ เป็นผงชูรสเยอะนิดนึง นะ ตักข้าวสวยมาโลด อื้อหือ สีสันสวยงามน่ารับประทาน สุดยอดครับผม เรียกหอดคก แซ่บ อืม โอเคครับเรียบร้อย น้ำตกหมู ส้มตำตำบักหุ่ง ข้าวสวย ว้า จวดครับ
เริ่ม
ซิมน้ำตกหมูฝีมือเบิ้งฝีมือเจ้าของมันเป็นจั่งใดแซ่บบ่ อืม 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 มันอยู่ร้านอาหารอืม เออส้มตำมึงไป อืมแซ่บ อืม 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 แซ่บเสยครับมื้อนี้ น้ำตกหมู ข้าวสวย อืม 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 แซ่บเสยครับ อืม <coughs> ดูว่าหิวข้าวบ่ บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่แซ่บอีหลีเด้นี่ อืม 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 สงสัยหิวข้าว อืม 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 ต้องกินหิวข้าว อิ่ม เริ่มอิ่มแล้ว ซัดไปซัดมา <coughs> แซ่บอยู่ อืม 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 เบิด อิ่ม อืม อืม